ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการยาเพื่อนยากหนึ่งในโครงการแห่งความภาคภูมิใจของบริษัทบ้านหมอละอองจำกัด ที่ถูกดำเนินภายใต้แนวคิดนะคะของทางอาจารย์นายแพทย์แผนไทยละอองบัวศิริผู้ก่อตั้งและผู้คิดค้นตำรับสมุนไพรนะคะที่มีปณิธานว่ามีแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน โดยเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะคะทางคุณสิริวิไลกรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านหมอละอองจำกัด ผู้บริหารสาวคนเก่งนะคะได้ร่วมกับพนักงานนำถุงปันสุขที่บรรจุเครื่องอุปโภคบริโภค ที่ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะรวมถึงผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพของบ้านหมอละออง มามอบให้แก่ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนพัฒนาใหม่คลองเตย ในโครงการยาเพื่อนยากครั้งที่ 11 นะคะ โดยมีคุณประยง รักษาการแทนประธานชุมชน เป็นตัวแทนกล่าวเปิดงาน และมีคุณวาสนานะคะ ผู้จัดการทั่วไปเป็นตัวแทนจากบ้านหมอละอองกรุ๊ป มอบถุงปันสุขอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้รู้สึกยินดีและดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาช่วยเหลือชุมชนแห่งนี้ โครงการยาเพื่อนยากบ้านหมอละออง เรามีสมุนไพรมากมายหลายชนิดนะคะ อยากจะฝากทุกคน ให้ช่วยดูแลสมุนไพรบ้านหมอละออง วันนี้เราก็จะมีสบู่นะคะ สบู่แล้วพิมเสนน้ำอันนี้คือของบ้านหมอละอองค่ะ แล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องและของใช้ต่างๆค่ะเราจะมีแพมเพิร์สให้ด้วยสำหรับผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ใน ชุมชนพัฒนาแห่งนี้พัฒนาใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับผมในนามประธานชุมชนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆและต้องขอขอบพระคุณที่บ้านหมอละออมานำยาข้าวสารมาให้ผู้สูงอายุในชุมชนของผมครับผม ขอขอบคุณครับผมครับ
ยังไงเราก็ฝาก บ้านหมอละอองไว้ด้วยนะคะ เรามีสมุนไพรมากมายค่ะ สมุนไพรที่ช่วยรักษา คนทั่วไปนะคะ มีค่ะเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 เราจะจัดกิจกรรม ตามปณิธานของคุณหมอละอองคือเป็นพ่อของดิฉันค่ะ เราอยากเห็นทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขค่ะ ติดตามข่าวสารในเพจบ้านหมอละอองได้นะคะ เปิดดูได้เราจะมีสินค้าครบเลยค่ะ ฝากให้ทุกๆคนช่วยกดไลค์กดแชร์บ้านหมอละอองด้วย ขอบคุณมากนะคะ
นอกจากนั้นนะคะทางคุณชัยชาตโยดม ในฐานะ brand ambassador คนแรกของบ้านหมอละอองนะคะยังได้ทำการอัดคลิปวิดีโอกล่าวคำอวยพรดีๆนะคะมามอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนอีกด้วยนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับชายชาตโยดมนะครับสำหรับโครงการยาเพื่อนยากครั้งที่ 11 เนี่ยนะครับ ก็ทางบ้านหมอละอองก็จะไปที่ชุมชนที่คลองเตยนะครับ ก็อยากจะทักทายนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาทุกคนนะครับ ขอให้รักษาสุขภาพกันให้ดีๆเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้มาเจอกันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับบ้านหมอละอองนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage นะคะ IG รวมไปถึง LINE แอดได้เลยนะคะ